สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับมีวิธีการแก้ปัญหามือถือนะครับที่เป็น Android ปัญหามันก็คือนะครับสังเกต Gmail หรือว่า Google นะครับ Account ของเรา หรือว่าบัญชี Gmail ของเราอยู่ดีๆนะครับเข้า YouTube นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะนี่ครับ นี่ครับพบปัญหาในการลงชื่อเข้าใช้ของคุณ สาเหตุเกิดจากนะครับการยืนยันตัวตน ไม่ได้ยืนยันตัวตน สอง ชั้นคำว่ายืนยันตัวตน สอง ชั้นก็คือนะครับมีรหัสผ่าน และก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรของเรานะครับส่งรหัส โอ ที พี เข้าเพื่อยืนยันตัวตน ช่วงหลังๆครับทาง Google นะครับหลายๆเครื่องนะครับที่ไม่ได้ยืนยันตัวตน สอง ชั้นจะเด้งออก หรือว่าโดนล็อกเอาท์ออกจากบัญชีทำให้เราไม่สามารถดู YouTube ได้ ไม่สามารถโหลดแอป หรือว่าเข้า Play Store ใช้บริการของ Google ได้เลย วิธีการแก้ปัญหาอย่างง่ายที่สุดนะครับ ถ้า Gmail ของเราไม่สำคัญทำการตั้งค่านะครับ และก็เข้าไปที่เกี่ยวกับบัญชี ลงชื่อออกได้เลยครับ ตรงนี้นี่ครับ ลงชื่อออกได้เลย ต่อมาทำการสมัคร Gmail ใหม่นะครับ วิธีที่ลบออกสมัครใหม่นะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเลย ว่าเราก็จะได้อีเมลใหม่ ข้อมูลต่างๆที่ซิงค์อยู่ในระบบของ Google นะครับ ก็จะหายไป มาครับมาดูวิธีการแก้ไขกันได้เลยนะ นี่ มาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เริ่มเข้าแอป YouTube ได้เลยนี่ครับ กดเข้าไปได้เลยแอป YouTube พอเข้ามานะครับ ดูไม่ได้เลยนะนี่ พบปัญหาในการลงชื่อเข้าใช้ ต่อมาให้เลือกกดลงชื่อเข้าใช้นี่ครับ กดเข้าไปเลยนะ นี่รอหมุนสักพักหนึ่งนะครับ รอโหลดสักพักหนึ่งกำลังตรวจสอบข้อมูลยืนยันว่าเป็นคุณนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เลือกคำว่าถัดไปนะ กดถัดไปได้เลยนี่ครับ ก็รอโหลดสักพักหนึ่งนะ ยืนยันว่าเป็นคุณนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับนี่ครับ พิสูจน์ว่าคุณไม่ใช่หุ่นยนต์นะ ติ๊กแล้วก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับไอ้ขายว่าเล่นเกมโชว์ประมาณนั้นนะ รถจักรยานยนต์นี่ครับ ติ๊ก ติ๊กที่เจอจักรยานยนต์นะ มีรูปไหนบ้างนะครับ บางรูปนะครับค่อนข้างที่จะดูยากเหมือนกันนะ พอเราเลือกเสร็จนะครับ กดยืนยันนะ แต่ถ้าเราตอบไม่ถูกหรือว่าเข้าระบบไม่ได้นะครับ ต้องตอบไปเรื่อยๆ ถ้าได้แบบนี้นะครับ ผ่านแล้วครับ กดถัดไปได้เลยนี่ครับ ถ้าเรารู้จักรหัสผ่านนะครับ ป้อนรหัสผ่านเข้าไปได้เลยนะ ถ้าไม่รู้จักนะครับ กดลืมรหัสผ่านนี่ครับ กดเข้าไปได้เลย ต่อมานะครับ จะไปเจออะไรต่อ มันก็จะขึ้นเบอร์โทรของเรานะครับ ที่เราเสียบไว้อยู่ในเครื่องนี่ครับ นี่ครับ เบอร์โทรถูกต้องนะครับ กด next ถัดไปได้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ get code นะครับ นี่เจอปัญหานะครับ เนื่องจากเบอร์นี้ ขอรับการยืนยันเกินหลายครั้งนะครับ ระบบไม่ส่งมาให้นะ เจอปัญหาแบบนี้นะครับ เราต้องไปเอาเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งของเรา หรือว่า เป็นเบอร์คนรู้จักนะครับที่สนิทก็ได้นะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะใช้ยืนยันแทนเบอร์โทรเบอร์นี้ ให้เราทำการนะครับป้อนเบอร์โทรใหม่ของเรานะ ใส่แทนเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับที่ใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมาลองป้อนดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าส่งรหัสมานะครับก็จบเลยเข้าไปต่อได้เลย นี่ครับทำการป้อนเบอร์ใหม่เข้าไปได้เลย ถ้าท่านใดใช้สองซิมนะครับสบายเลยนะตรงนี้ พอเครื่องส่งรหัส หก ตัวมา แล้วก็เอารหัสจากอีกเครื่องหรือว่าจากอีกซิมนะ ป้อนเข้าไปได้เลย พอเรากดถัดไปต่อไปนะครับ บัญชีของเรานะครับก็จะใช้งานได้ตามปกตินี่ครับ ทำให้บัญชี Google ตัวนี้นะครับ มีการลงชื่อเข้าใช้ มีการยืนยันตัวตน สอง ชั้น ระบบก็จะไม่เด้งออกนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหาช่วงหลังๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเยอะนะ ดูไว้เป็นข้อมูลในการแก้ไขปัญหานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Tira Mobile ไว้หน่อยนะครับ มีมือถือเปิดตัวใหม่ ความรู้ในการซ่อมดีๆ ในการแก้ปัญหามือถือ จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ